วันนี้วันจันทร์ที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือน สาม ปีมะเมีย เอามาบูชาพระ อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง อภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง อภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง อภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณัง คัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิดุติยัมปิธัมมัง สรณังคัจฉามิดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆัง สรณังคัจฉามิ มยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาดุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักนัตถายาติสรเนนะสหปัญจ ศีลานิยาจามาตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุง รักนัตถายาติสรเนนะสหปัญจ ศีลานิยาจามาติสรณะกัมมนังนิติตังอมปันเต ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิสีเลนะสุขติยันติสาธุ สีเลนะโภคสัมปทาสาธุ สีเลนะนิพุติยันติสาธุ ตัสมาสีลังวิโสทะเยสาธุ สรัชชังสเสนังสพันธุงนรินทังปริตาอนุภาโวสทารคตุติ ปริตวานเมตังสเมตาปทันตาอวิกิตจิตาปริตังพนันตุสกเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตลิเควิมาเนติเป รัตเทจคาเมตรุวนะคาเนเคหวตุมิเขเต ภุมมาจะยันตุเดวาชลทลวิสเมยกคันทัปปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลอยัมภทันตาธัมมสวน กาโลอยัมภทันตาธัมมสวนกาโลอยัมภทันตา โยโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใด เป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ ชอบได้โดยพระองค์เอง สวากขาโตเยนะภควตาธัมโมพระธรรมเป็นธรรมที่พระ ผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดตรัสไว้ดีแล้ว สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใดปฏิบัติดีแล้ว ธัมมยังภควันตังสะธัมมังสะสังฆัง อิเมหิสกการะหิ ยะถาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยมะ ข้าพเจ้าทั้งหลายก็บูชาอย่างยิ่งซึ่งพระ ผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายที่จัดน้อมถวายเหล่านี้ สาธุโนภันเตภควาสุเจระปรินิพุโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสาอิเมสกการเรตุขตาปนา การภูเตปฏิคันหตุอัมหกังทีครตังหิตายาสุขายะ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญข้อพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้แม้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานนานแล้วได้โปรดทรงรับ ซึ่งสักการะทั้งหลายเหล่านี้อันเป็นบรรณาการแห่งคนยาก ของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยน้ำพระทัยเอ็นดู หมู่ชนผู้เกิดมาในภายหลังเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานสวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ได้ตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนามัสสามิข้าพเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้วสังฆังนามามิข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ ทานศีลภาวนาข้าพเจ้าบำเพ็ญไว้ดีแล้วเป็นต้นว่า เช้านี้ตื่นมามีพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติมรณานุสติ อุปสมานุสติเทวตานุสติ จาคานุสติศีลานุสติอานาปานสติกายคตานุสติขนผมเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเป็นของสกปรกปฏิกูลไม่งามทั้งสิ้นอทุวังชีวิตังความเป็นมันไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายมันยั่งยืน อวสังมยามริตพังเราจะต้องตายเป็นแน่มรณะปริโยสานังเมชีวิตังความเป็น ของเรามีความตายเป็นที่สุดชีวิตังเมนิยตังความเป็นของเรามันไม่เที่ยงมรณังเมนิยตัง ความตายของเรามันเที่ยงแท้ วันนี้ใส่บาตรพระสงฆ์สี่รูปมีขนมปัง ส้ม น้ำเก๊กฮวยน้ำดื่มถวายปัจจัยบำรุงสงฆ์ ร่วมหล่อพระพุทธรูปกับตู้พ่อมหาสิงห์วัดถ้ำป่าไผ่ นะแล้วก็ ให้ทานสุนัข แมว แล้วก็ ติดทอง อนุสาวรีย์พระเจ้าตาก บริจาคปัจจัย บูชาดอกไม้ธูปเทียน ปล่อยปลาสองตัวให้อาหารปลา หยอดตู้ทำบุญเติมน้ำมันตะเกียง ทานเหล่านั้นเป็นสังฆทานอาหารทาน เป็นเหตุให้เกิดมนุษยสมบัติสวรรค์สมบัติพรหมสมบัตินิพพานสมบัติคืออายุวรรณะสุขะพละโภคะอธิปไตยไปจนถึงพระนิพพาน ข้าพเจ้าขอน้อมอุทิศบุญกุศลเหล่านี้เป็นเครื่องสักการะบูชาถวายแด่ดวงวิญญาณหลวงปู่ทองอยู่เจ้าคุณวัดโสมนัส เจ้าวาดวัดชุมพรรังสรรค์ หลวงปู่ หลวงปู่สมบัติประคองมะขามเฒ่าหลวงพ่อกลวยวัดศรีตารามหลวงพ่อเจริญจิตตโม วัดอภวันสิงห์บุรีหลวงพ่อปานวัดบางนมโคหลวงพ่อฤาษีวัดท่าสูงหลวงตาวัดชาใจ ตู้พ่อมหาสิงห์วัดถ้ำป่าไผ่หลวงพ่อเล็กวัดสร้างขนุนสมเด็จโตหลวงพ่อโตหลวงตามาหลวงพ่อโต หลวงพ่อเสาหลวงปู่มั่นบริทัตโต สัญจรกปูทพระอาจารย์พันธาโรหลวงปู่วิริยัง หลวงพ่อเช้าพระราชโมหลวงปู่ กุเจหลวงปู่ตื้อท่านพ่อลีวัดโสการามหลวงพ่อพุทธานิโย หลวงพ่อปราโมทปราโมทโชเจ้าคุณหอพระเทพศิรินทร์คุณย่าบุญเชิญตก ไปจากกิเลสเป็นเส เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าในการบัดนี้ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน ขออุทิศบุญกุศลเหล่านั้นแด่ดวงวิญญาณบิดาข้าพเจ้าและที่อรุณแปดทะลงแด่มารดาข้าพเจ้าเทวดาประจำตัวมารดาข้าพเจ้า แก่พี่น้องแหวนแด่บน พระเจ้าอยู่หัวพระราชินีพระบรมวงศานุวงศ์ทุกองค์ พระพันปีหลวงกรมสมเด็จพระเทพกรมพระศรีสว่างวัฒน์พระองค์ทรงพระองค์พาพระองค์ทีเป็นต้นไป ดวงวิญญาณบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกองค์ดวงวิญญาณผู้สละชีวิตพระองค์พระแผ่นดินนี้ เทวดาประจำตัวข้าพเจ้าเทวดาผู้รักษาข้าพเจ้า สัตว์ทั้งหลายมีกันหน้ากันหนึ่งสีท่องเที่ยวในภพน้อยภพใหญ่เป็นญาติหรือไม่ใช่ญาติโมทนาบุญนี้ด้วยผลเดียวกันทั้งหมด ทานศีลภาวนาข้าพเจ้าบำเพ็ญไว้ดีแล้วจงรวมเป็นวาสนาบารมีนำดวงจิตนี้เข้าสู่สมาธิ เข้าสู่พระนิพพานในกาลอันใกล้ตราบใดยังไม่ถึงพระนิพพาน ขอให้มีความคล่องตัวทางโลกมีความเจริญในธรรมได้พบเจอครูบาอาจารย์ผู้สำเร็จธรรม ได้บำเพ็ญทานศีลภาวนาบำรุงพระศาสนายิ่งขึ้นไปเกิดอีกภพใดชาติใดขอให้เกิดได้เกิดเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนาตลอดไปจนถึงพระนิพพานสาธุสาธุสาธุ